ฮัลโหล
ผมเองนะ
โทรหาฉันจนได้นะ เออจริงสิ นี่วันนี้ฉันไปดูบ้านมาแล้วนะ สวยที่สุดเลย ด้านหน้านะติดทะเลสาบ ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ด้วยล่ะ
เรเชล
ถ้าคุณชอบแล้วฉันจะจองทันที และฉันจองตั๋วเครื่องบินไว้แล้วด้วย
เรเชลฟังผมนะ ถ้าคุณชอบบ้านหลังนั้นน่ะ คุณก็ซื้อเลย ผมจะไม่ไป
คุณคุณพูดอะไรอ่ะ หรือที่บริษัทงานยุ่งถึงได้มาไม่ได้
คุณฟังผมนะ คุณไม่ต้องรอผมผมไม่ไป
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ก็ไหนเราตกลงกันแล้วไงล่ะ อ๋อจะรู้แล้วล่ะ คุณควรจะหลอกฉัน และแอบมาฉันเซอร์ไพรส์ละสิ
เรเชลผมพูดจริงๆ ก่อนนี้ผมเคยวาดฝันไว้ แต่ไม่ช้าก็ต้องตื่นจากฝัน เราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ในโลกแห่งความเป็นจริง เราถูกลิขิตให้อยู่ด้วยกันไม่ได้ ดังนั้นคุณไม่ต้องรอผม คุณอย่าเสียเวลากับผมอีกเลย
คุณพูดอะไรอ่ะ หมายความว่ายังไง
มีอยู่หลายอย่างผมตัดไม่ขาดเรเชลผมขอโทษนะ
คุณพูดให้ชัดเจนซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไม ทำไมถึงบอกเลิกกับฉันตอนนี้ล่ะ
โชคดีนะ
เออธง
อ๋อพี่ใหญ่
พี่หยง
อืมนี่แกสักคนจำไว้ให้ดีนะต้องใจเย็นๆอย่าทำเป็นวัวสันหลังวะ ตู้สินค้าเรามีแต่สินค้าถูกกฎหมายไม่มีใครสงสัยหรอกพอได้ของมาแล้วก็ไปหาฉันที่อ่าวกุ้งมังกรจำไว้ขึ้นอยู่กับชีวิตนะอย่าให้ผิดพลาดได้โดยเด็ดขาดเข้าใจไหมต้องระวังให้มาก
เอานะเราไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่ก้าวเดียว
ไม่ต้องห่วงนะพี่ใหญ่ครั้งนี้เราต้องทำได้สำเร็จ
อืม เออฉันต้องรีบไปก่อนปลอดภัยไว้ก่อน
ฉันจะไปด้วย
โถอย่าเลยนะเธออยู่บ้านกับออสการ์เถอะนะ
ไม่ได้หรอก ฉันใจร้อนอยากเห็นหน้าลูกสาวฉัน
เฮ้ย
ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นเราต้องเผชิญด้วยกันนะ ให้ฉันไปด้วยคนเถอะนะ
อืม
นะให้ฉันไปด้วยเถอะ
เฮ้ยอ่า เฮ้ยอาเปิดยังไม่ลงมาอีกหรือไงเนี่ย
พ่อฮะ
ฮะ
พ่อ พี่ใหญ่ไม่อยู่ในห้องไม่รู้หายไปไหนแล้ว
เขาก็ไม่เห็นด้วยที่พ่อทำอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่น่าจะไปในเวลานี้เลยนี่นะ
เขาไม่ใช่คนอย่างนั้นนะ